ข้อที่8ครับเส้นกราฟเส้นตรงเส้นกราฟตรงที่ผ่านจุด35และจุด61จะตัดแกน x ที่จุดใดและตัดแกน y ที่จุดใด โอเคข้อนี้พี่จะไม่วาดลมนะวาดลมคือวาดเปล่าๆโดยที่ไม่มีแกนถามว่าทำไมพี่ไม่วาดลมเพราะว่า เขาถามจุดตัดแกน x และจุดตัดแกน y ครับซึ่งเป็น ต้องการความละเอียดนิดนึงเนาะโอเคนะฮะ คืออีกอย่างนึงคือมันเป็นเส้นกราฟด้วยครับมันไม่ใช่แค่ คือข้อเมื่อกี้ที่พี่วาดลมได้เนี่ยเพราะมันเป็นแค่พิกัดครับเนาะเพราะฉะนั้นพิกัดเนี่ยจุดๆไปเถอะเนาะแค่ดูรู้เรื่องก็พอแต่ว่าพอเป็นเส้นกราฟเนี่ยต้องการความละเอียดครับ ก็ทำมั่วไม่ได้เนาะ ฟึบ โอเคครับต่อไปกราฟเส้นตรงที่ผ่านจุด35ก็ก่อนอื่นเราใส่แกนก่อนเนาะ เอาสักแกน5 10 15ครับ เหมือนกันครับ5 10ครับผม5ครับโอเคมาเริ่มจากกราฟเส้นตรงที่ผ่านจุด3คู่5ก็ เอาเริ่มจาก3เลย ตรงนี้ฮะเราใช้10ช่องเท่ากับ5หน่วยเพราะฉะนั้น พูดง่ายๆคือ2ช่องเล็กเนี่ยเท่ากับ1หน่วยครับ โอเคนะฮะ2ช่องคือในช่องใหญ่5ช่องช่องใหญ่1ช่องเนี่ยจะมีช่องเล็ก5อยู่5ช่องเนาะเพราะฉะนั้นนี่พี่ใช้ช่องใหญ่2ช่องเท่ากับ5หน่วย ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็คือช่องเล็ก10ช่องเท่ากับ5หน่วยนั่นแหละเพราะฉะนั้น2ช่องเท่ากับ1หน่วย งั้นเราก็เขาต้องการ3คู่5เราก็ต้องวัดแล้วก็นับมา6ช่อง ปึ๊บจุดแรกครับจุดที่2 6คู่11ก็นับออกจาก5มา2ช่องครับแล้วก็ขึ้นไป ตรงนี้ฟึดโอเคเรียบร้อยครับกราฟเป็นเส้นตรงเพราะฉะนั้น รู้จุด2จุดก็ลากผ่านไปเลยฮะ ฟ้าว ฟึบ โอเคฮะ กราฟตัดจุดแกนกราฟตัดแกน x ที่จุดไหนก็ สังเกตดูดีๆตรงนี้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  เห็นไหมเอ่ย กราฟจะตัดแกน x ที่จุด ไหนครับ1/2เอ้ยกราฟจากใน x ที่ x เท่ากับ1/2ครับ จุดนี้นะฮะจุดนี้คือจุด1/2คู่0ครับผมและตัดแกน y ที่จุดนี้ครับซึ่งจุดนี้ เป็นจุดอะไรเอ่ยลงมา2ช่องเห็นไหมฮะลงมา2ช่องจากแกน x เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นจุดอะไรครับ ลงมา2ช่องเป็นจุดลบ1นั่นลบเอ้ย0คู่ลบ1นั่นเองนะฮะ เขาคือค่า y เท่ากับลบ1นะฮะส่วนค่า x เท่ากับเท่าไหร่นะส่วนค่า x เท่ากับ0เพราะมันเป็นจุดตัดแกน y ถูกไหมฮะจุดตัดแกน y x เป็น0จุดตัดแกน x ค่า y เป็น0เนี่ยจำกันได้เนาะครับโอเคก็ประมาณนี้แหละฮะ โอเคนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบของข้อนี้ ก็คือ ก็คืออะไรเอ่ย ก็คือ จุดตัดแกน x คือ1ส่วน2คู่0ครับ จุดตัดแกน y คือ0คู่ลบ1นั่นเอง โอเค เรียบร้อยครับข้อนี้สำหรับข้อนี้เนาะ ก็ไม่ยากครับ แต่อย่างที่บอกว่าเราต้องการความละเอียดเห็นไหมฮะ ว่ามันเป็นอยู่ในหน่วย1ส่วน2เลย ถ้าเกิดว่าน้องไม่ใช้กระดาษกราฟ แล้วน้องวาดเอาเองเนี่ย น้องผิดพลาดน้องพลาดแน่นอนนะครับ กับแค่1ส่วน2หรือว่าแค่1เนี่ย เพราะว่าการสร้างสเกลเนี่ยโดยด้วยมือเปล่าเนี่ยมันจะไม่ละเอียดขนาดนั้นเนาะครับ โอเคนะ แต่ถ้าไม่มีกระดาษกราฟต้องทำยังไงคำตอบคือใช้ไม้บรรทัดเนาะ แล้วก็ใช้ตีช่องตามสเกลไม้บรรทัดนะครับ ก็จะได้ความละเอียดระดับหนึ่งนะครับ โอเคนะ แต่ก็อย่างที่ว่าครับกระดาษกราฟง่ายกว่าเนาะ ซึ่งพี่ก็แถมมาให้แล้วใน สไลด์สอนนะครับผม โอเค
สู้ๆนะคะ พยายามต่อไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ